ครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือ เขาทำปาท่องโก๋นะครับ ส่วนเครปญี่ปุ่นนี่น่าจะหมดไปแล้วนะครับ นี่ก็คือร้าน อะไรร้านธิดาน้อยนะครับอยู่ทางไปห้องน้ำนะครับร้านธิดาน้อยหาง่ายนะครับ เห็นไหมครับดูลีลาแม่ค้านะครับทำ ปาท่องโก๋นะครับมีคิวยาวนะครับมีคนสั่งจอง หมดแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับ วันนี้จะขายดีมากนะครับ ค่ำคืนนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับที่นี่คือ บริเวณจุดกลางเต็นท์ วังกวางนะครับ อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ นะครับ ส่วนหนึ่งนี่ไปดูพระอาทิตย์ตกยังไม่กลับนะครับ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับ โซนนี้คนน้อยสุดแล้วนะครับอีกโซนหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะครับ เมื่อกี้ผมเดินไปแล้วไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็ให้ชมนะครับบรรยากาศ ทำไม่ทันนะครับนี่ทำไม่ทัน ขายดีมากนะครับ จะเป็นเพราะว่าอากาศหนาวเย็นนะครับวันนี้วันที่ เท่าไหร่สิบเอ็ดนะครับ นี่วันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ให้ดูเป็นสีสันบรรยากาศนะครับ นะครับบางส่วนก็จะ ไปกินหมูกระทะนะครับเป็นนั่งเป็นส่วนตัวเข้ามากันเป็นกลุ่มก็นั่งกันเป็นกลุ่มนะครับ